เลยไปละ เลย ไปละ สวัสดีครับ มีแถมมีแถม มีแถม
พี่มาทั้งพี่มาทั้งนี้ มาได้นี่ ห้าห้านี่สามตัวมันนี่482นี่ ว่ามันสี่ได้นี่482นี่
สอง
5 255เนี่ย
59บ่วะ
มันมา255ได้ตัวบักใหญ่นั่น เออนั่นละหาได้ทั้งหลังตัวก็ได้นั่นน่ะ
เออ55 155บ่
255แล้วนั่นน่ะบักใหญ่นั่นน่ะ
ผมว่าไปเห็น
นี่สองนี่ห้านี่ห้า
เออ นี่ผมเห็นเป็นแปดใช่ละ โอ้เบื้องนี่เป็น
นี่เด้หัวเลขห้านี่หัวเลขห้า
เออ
นี่นั่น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 หัวเลขห้า อันนี้นี่ตัวแดงๆนี่เด้อ
เดี๋ยว แดงๆอ่ะ
นี่สี่ นี่แปดนี่สอง นั่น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 บ่นั่น
อ๋อเห็นเป็นตัวไหน
ตัวนี้ตัวนี้นี่ ห้าห้า
เดี๋ยวใส่ อ่ะเอาจะสีอ่ะสีเลย
2
เออ
5 5
เออ เออ
แม่นบ่
เออเออ
นั่นตัว255
แต่ผมเห็นเป็นแปดอยู่ดีวะ
ตาดีได้ตาไม่เสียเด้อ
เบิ่งเอาเบิ่งเอา
เออ ตัวนี้สี่
เออ
8 2หรือ483นี่แหละนี่
เดี๋ยวผมไปผมเบิ่งนะ
นี่สี่สี่สี่
เออเห็นแล้วเห็นแล้ว เออ
นี่แปดนี่สอง
เออ
โอเค
เอออ่ะ
รวยรวยรวย
อ๋อเดี๋ยวมาเบิ่ง อาจารย์หัวอีกผู้หนึงเด้อบาทนี่ เอาใส่เบิ่งทั้งเบิดเท่าไหร่ทั้งเบิดเนี่ยเอาวางก็ได้
นี่ละนี่ละนี่ละล่างบนร่วมแล้วนี่
อันนี้รวมได้แม่นบ่247 249อันนี้ล่างแม่นบ่ล่าง7 7 6 6 1 16แม่นบ่ พอดีแล้วไม่ต้องซื้อหลายแม่นบ่ เอาเลยเต็ม
ใบลอตเตอรี่ไปหามันได้เด้อ ก็ได้ฟังน้ำเขา
มันถือว่า247 249 7 6 6 1 16อ่ะบ่ต้องอะไรตัว นี่บ่เอา
บ่
เอาแต่ของเจ้าเนี่ยเนาะ เอาตัวใดเด่นข้างนี่ตัวบนนี่ตัวล่าง
ตัวล่าง
ตัวล่างมันบ่249นี่สิ247 249แต่ตัวนี้น่าสนใจเห็นบ่นี่
เออ
ใส่เพิ่นอยู่ดอกจะ20 บาท <laughs> เป็นแนวทางเด้อจัก20 บาทก็พอ ไม่ต้องเอาหลายไปซื้อไอ้ ลอตเตอรี่ไว้ เป็นได้บ่นี่ได้แล้วบ่เลข ยังบ่ได้บ่ เดี๋ยวใกล้มือเดี๋ยวสิมาหาไหม
เลขงวดนี้ตัวได้
5ตัวเดียว
เน้นบนล่าง
ล่าง
ล่าง เอายัง
บน3ล่าง5
ห้าตัวแซวบ่
กับ 5 6
เดี๋ยวเอาไหมเอาไหม
กับ5 6
ตัวใด ห้าอย่างก็
กับ5 6
59กับ
ก็ว่า9กับ6มันตัวเดียวกันก็จะว่าผู้เฒ่าว่าก็เลยเอา56 59นี่สิ อันว่า3,063ตัวเดียว
อืม โอเค
อันนี้ก็เป็นต้นกล้วยหน้าอำเภอ ถืออยู่เด้อถือตั้งแต่งวด17 7 11พุ่นละเป็นต้นมา 2-3 งวดได้เด้ พอตุนิดก็เห็นว่าเป็น741กับ92หรือ97นี่แหละผู้ว่าเจ้าเห็นต่างก็มี ก็เจ้าว่า52 35บางผู้บางคนก็ว่า547เบิ่งเอาสำหรับคลิปนี้พ่อตู้นิจก็ไว้ส่ำนี้ก่อนเด้ออย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้พ่อตู้นิจเด้อเพื่อเป็นกำลังใจให้พ่อตู้นิจเฮ็ดคลิปต่อไป